สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับเจอกันแล้วครับหนุ่มน้ำมนต์คอมนาครับวันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งอีกสองคันงามๆเลยคือตัวสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับมาแล้วครับสองคันครับเราเป็นปีใหม่ปียี่สิบเลยแล้วก็ที่สำคัญคือผมบอกราคาไปเลยห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับมีแค่สองคันเด้อรถงามหลายแล้วบ่มีการแกะหรือบ่มีอุบัติเหตุนะมาเบิ่งครับว่าแต่ละคันนั้นเป็นจะซื้อซ้ำไหนในสามเจ็ดสองห้า สามเจ็ดสองห้าเบิ่งนะครับข้าน ผมจีผ้าเบิ้งคักๆเลยรถงามอีหลี ไม่เกือบอยู่ประมาณแสนกว่านะครับผมบอกเลยกำลังดีเด้อนี่ เครื่องยนต์แห่งๆครับตามที่ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนี่แหละครับเนี่ย เบิ้งเอา แห่งคัก เนี่ยน็อตเดิมๆเลยบ่มีแกะ แบตเตอรี่ใส่อีกเงี้ยวๆนะครับ ราคาเพิ่งออกประมาณหานาทีที่แล้วครับมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดกันยายนปีหกแปดครับเพื่อนๆผู้ใดซื้อได้ซื้อเด้อ นี่เบิ้งเอา ยางก็เป็นสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ดครับยางเป็นปียี่สิบห้าเลยนี่ นี่ ยางปียี่สิบห้ายางปีนี้ยางไทยเด้อเป็นยางไทย นี่เบิ่งเอารถเพิ่นใส่ดีครับนี่ รักษาดีรักษาดีเป็นรุ่น E นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบมากุญแจได้มาหนึ่งชุดครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้าจังซี่ครับเบาะผ้างาม อ่ะ เบิ่งเอาพัน สายตานี่แหละครับเพื่อนนี่ นะครับภายในเพิ่น เบาะเบอร์นี่บ่ได้มีคงมีขาเลยเพื่อนเอามาดูเลขไมล์ครับคันนี้ ฮะ เบิ่งเลขไมล์เด้อ เอาเบิ่งเลขไมล์เด้อ ปึ๊บ เอา ปั๊บ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นครับสามร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรที่ใส่ไปตามจริงครับ แอร์เย็นๆเพียงมวลๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือ เป็นรถที่หายากแล้วตอนนี้ครับ ที่สำคัญคือ รถมีแค่สองคันหนึ่งเด้อผู้ใด เห็นแล้วมักราคาผมว่าบ่ได้แพงบ่ได้ถือจนเกินไปเพราะว่ารถมันเป็นคุณภาพเกรดเอครับพี่น้องครับ นี่ผมพาเบิ้ง นี่เบิ้งเอาเด้อนี่ คุณน่ะ นะครับเบาะหลังก็มีที่พักแขนแล้วก็ที่มีว่างแก้วเบียร์สองใบ <laughs> ตาม อารมณ์คนมักเบียร์เนาะนี่แหละครับภายในงามๆสิครับนี่ โอ้งามครับครับพี่น้องครับผู้ใดหาอยู่ สู้ได้สู้ครับสิซื้อไฟแนนซ์หรือว่าสิซื้อสดก็ว่าไปครับยางซี่ล้อเป็นปียี่สิบห้าไปเลยครับนี่ งามๆเลยครับคันนี้ครับนี่เบิ่งเอารุ่น E เด้อรุ่น E เด้อ ตัว E นะครับกันชนท้ายบ่มีบุบมีเบบเลย ยางอารมณ์ยางอะไรอยู่ครบ นี่ไลเนอร์ โตโยต้าแท้เลยครับนี่งามๆเลยครับ ราคาดีครับ ห้าสองเก้าซื้อรถครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเปิดไปประมาณนู่นละห้าหกห้าเจ็ดพุ่นนะครับ พอรถมันงามนี่ เบิ้งเอาครับเฮซี่งามๆเลย อย่างใส่ได้อีกโดนๆอ่ะเพื่อเบิ้งในส่วนของเอกสารครับขั้นแรก โอ้แอร์เย็นครับ สู่แดดเลยผมมือเนี่ยเอาเบิ้งเอา รุ่นปีพศสองพัน ยี่สิบครับสองศูนย์สองศูนย์ นั่งสองตอนท้ายบรรทุกอ่าเบิ้งเอาเด้อ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าลำดับที่หนึ่งคุณเลียวเว้ยบอกไทยกับมวลเนี่ยผม <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นครับพ่อพี่น้องครับคันเห็นแล้วมากฟ้าวรวดครับทักมาเด้อนี่ รถเพิ่นเดิมครับครับเนี่ยหารถจังสีไปใส่ครับ เอาขั้นที่สองครับบัดที่นี่ ทะเบียนไล่กันเลยสามเจ็ดสองเจ็ดครับ สามเจ็ดสองเจ็ดเบิ้งเอา เบิ้งข้านเพิ่นน็อตเดิมๆข้านเดิมๆเครื่องยนต์เดินนิ่งๆจังสีครับ เขาออกไปใส่ต่อก็ใส่โดนๆเลยครับเนี่ยน็อตเพิ่นบ่เคยแกะเลยครับ เบิ้งน็อตฝาโป่งหนาบ่เคยขยับเลยนะครับบ่เคยถือกุญแจ ขันเลยครับเนี่ยเขาเรียกว่ารถคุณภาพเกรดอีนะครับเนี่ยเบิ้งเอา ฝาเดิมๆเลยครับสปามานี่งามคลิปเลยบ่ต้องเฮ็ดงาน บ่ต้องเก็บงานสีแล้วครับสองคันนี้ก็คือลอกสติกเกอร์คัดเคลือบสี ฟอกบงฟอกบ่ทำงานสะอาดภายในให้ ยางปียี่ห้าคือกันยี่ห้อเดียวกันเลยครับสองหกห้าหกห้า อาร์ เจ็ดสิบเอ้ย อาร์ สิบเจ็ดครับขอสิบเจ็ดเด้อ จ้ะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงผู้ใดหามหาอยู่นั่น ฝ้าวทักมาโหลดคันอยากได้นะ มันบ่ค่อยมีหรอกครับนี่ กุญแจหนึ่งดอกเหมือนกัน ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับ นี่เบาะผ้าเป็นใยสังเคราะห์ด้วยครับผมมีว่าขาดง่ายเลย ไม่เก็บฝุ่นไม่ดักกลิ่นนะครับ เอามาเบิ่งภายใน พี่น้อง ตึ๊บเลขไม่อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ดครับขั้นใดก็ได้ครับสองคันนี้กันซื้อท่านเด้อราคาเดียวกันครับห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ผู้ใดอยากได้ฝ้าวโทรมาโหลดนะครับหรือสิทักไอดีไลน์มาเพื่อขอ ลูกเพิ่มเติมกะว่าไปครับเนี่ยเห็นบอลน็อตเดิมๆเนี่ยเดิมเดิมแน่ นี่แหละครับคือรถคุณภาพนะครับห้องบ่ต้องไปสืบหยังมันหลายประวงประวัติ น้ำทุ่งน้ำท่วมส้นโง่ส้นควายมาบ่ผมไม่เคยนี่เนี่ยคือรถแท็กซี่นี่ เบิ่งเอาเนี่ย โอ้ ถือใจคักเนี่ย รถมันง่ายครับผมก็เลยเฝ้ามารีวิวให้ พ่อพี่น้องได้เลือก ไปใส่กันถ้ามีโอกาสได้รับใส่นะครับก็คืออีกสองคันนี้แหละกันแนะนำเลยเป็นรุ่น E นะครับ รุ่น E นะครับเบิ้งไลเนอร์เพิ่นเด้อ ไลเนอร์แท้เด้โตโยต้า หนาเหนียวหนึบนะครับใส่ไปรถนี่ นี่เพิ่นเอิ้นว่ารถเดิมนะครับ หูยกันชนบ่เคยมี มอเตอร์ไซค์แลนต่ำเลยเพื่อนนี่มึงอย่างลงยังอะไร งามๆสิล่ะครับ นี่คือรถคุณภาพครับ ราคาก็กำลังดีครับ ซื้อไฟแนนซ์ก็ได้ ซื้อสดก็ว่ามาบูมี่แบดเดอร์ค่ะซื้อสดอ่ะ เสียค่าโอน สองพันเจ็ดร้อยนะ ปีครับ สองพันยี่สิบ นะนั่ง สอง ตอนท้าย สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าลำดับที่ หนึ่ง นี่แหละครับ คือรถเป็นตาซื้อครับ ผู้ใดอยากได้บ่ต้องคิดหลายครับเอ็ดคิดหลายบ่ได้รถจักเทียครับ นี่ อีหลีผมพี่น้อง นี่ <laughs> เรื่องจริงครับ เอาสองคันนี้แหละครับ เป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ค่ายโตโยต้านะครับ ซื้อรุ่นมันก็จะเป็น double cab สองจุดสี่ นะครับ E เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ โฉมสุดท้ายกว่าที่ไปเป็นหมูป่านะเพื่อนเนี่ยเขาเรียกว่านาลอ รุ่นนี้แหละขายรับขายดีนะครับเขาจะเอาไป ใส่กันร้ายเนาะซื้อขายกันอ่ะว่าไปในส่วนสองคันนี้ผู้ใดอยากได้นะโทรมาเบอร์โทรอยู่นี่แหละครับ หรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ทักมาโหลดเดี๋ยวผมส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ โอเคสำหรับที่นี่ไปแล้ว สวัสดีครับ
หากเพื่อนๆกำลังหารถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งาน สักคัน แต่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ทักมาที่นี่หนุ่มหน้ามนคนบ้านนาทางช่องทาง YouTube นะครับ